ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ย ใครจะไปเกิดใหม่ในภพภูมิไหน ขึ้นอยู่กับการบำเพ็ญทานศีลภาวนา พระพุทธองค์ทรงแจกแจงที่หมายแห่งการเกิดใหม่ ด้วยการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุไว้ดังนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุสามประการนี้ สามประการเป็นไฉนคือ บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยทานหนึ่ง บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยศีลหนึ่ง บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยภาวนาหนึ่ง ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานนิดหน่อย ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลนิดหน่อย ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ เกิดใหม่ในภูมิมนุษย์ แต่อยู่ในส่วนชั่วด้วยประการต่างๆนานา ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานพอประมาณ ทำบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยศีลพอประมาณ ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ชั้นจตุมหาราช ดูกรภิกษุทั้งหลาย มหาราชทั้งสี่ในชั้นนั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก อดิเรกแปลว่ามากเกินกว่าประมาณได้ มากจนล้นเหลือ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงสูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าเหล่าเทวดา ชั้นจตุมหาราช โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพในชั้นดาวดึงส์นั้น กระทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงสูงขึ้นไป เป็นหัวหน้าเหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ โพธัพพทิพย์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา ดูกรภิกษุทั้งหลาย ท้าวสยามเทพบุตร จอมเทพในชั้นยามานั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงสูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าเหล่าเทวดาชั้นยามา โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ โผฏฐัพพทิพย์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไป เขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต ดูกรภิกษุทั้งหลาย ท้าวสันดุสิตเทพบุตร จอมเทพในชั้นดุสิตนั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงสูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าเหล่าเทวดา ชั้นดุสิต โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ โผฏฐัพพทิพย์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นนิมมานรดี ดูกรภิกษุทั้งหลาย ท้าวสุนิมมิตเทพบุตร จอมเทพในชั้นนิมมานรดีนั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงสูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าเหล่าเทวดา ชั้นนิมมานรดี โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ โผฏฐัพพทิพย์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ดูกรภิกษุทั้งหลาย ท้าวปรนิมมิตวสวัตตี เทพบุตรในชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงสูงขึ้นไปเป็นหัวหน้าเหล่าเทวดา ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพะทิพย์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุสาม เป็นดั่งพรรณนานี้แล ใครต้องการไปถึงชั้นไหนของมนุษย์หรือสวงสวรรค์ในภพชาติหน้า ลูกหลานจงอ่านพิจารณาอย่างละเอียดละออ และบำเพ็ญศึกษาปฏิบัติถี่ถ้วนเอาเถิด สิ่งประเสริฐย่อมจะเกิดกับลูกหลานหลวงปู่ใหญ่ทุกคน ตั้งแต่ปัจจุบันขณะนี้เป็นต้นไปแน่แท้นะลูกหลานเอ๋ย บาปเกิดเพราะสั่งสมอารมณ์ไม่ดีไว้ในจิตตน ครั้นเกิดบาปในจิตมากเข้ามากเข้า จึงบันดาลกาย วาจา ให้ไปสร้างบาปต่อสัตว์อื่น ทำให้เกิดคู่กรณี หรืออาจมากกว่าคู่เรียกว่าหมู่กรณี กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรข้ามภพข้ามชาติ ทำให้แก้ไขบาปนั้นยากแสนยากยิ่งนัก ฉะนั้นจงปลงระงับดับบาป เสียแต่ต้นทาง ด้วยการสวดมนต์เจริญภาวนา พร้อมทั้งอาราธนาเหนือทิพย์หลวงปู่ใหญ่ เป็นประธานในอารมณ์จิตทุกขณะเถิดนะลูกหลานเอ๋ย